สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์นะคะ เป็นซอฟต์แวร์ที่ ใช้ในการเรียนการสอนนะคะ เป็นซอฟต์แวร์เบื้องต้นนะคะ การเลือกใช้ซอฟต์แวร์เพื่อการนำเสนอข้อมูลนะคะ มาดูกันนะคะว่ามี โปรแกรมอะไรบ้างนะ เด็กๆคิดว่ามีโปรแกรมอะไรบ้างนะคะ ที่ช่วยนำเสนอข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ อันนี้คือโปรแกรม PowerPoint นะคะ สีส้มๆเนี่ยนะคะ แล้วก็ Word นะคะ เป็นตัว W เนี่ยเป็นโปรแกรมพิมพ์รายงาน PowerPoint เป็นโปรแกรมนำเสนอ ส่วนสีเขียวตรงนี้ Excel นะคะ เป็นโปรแกรมคำนวณ อ่า วันนี้จะเป็นมาเรียนเกี่ยวกับโปรแกรมคำนวณนะคะ หรือ Excel นั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยวครูอธิบายโปรแกรม Word ก่อนนะ โปรแกรม Microsoft Word นะคะ เป็นโปรแกรมสร้างและจัด อ่าทำเอกสารทุกรูปแบบนะคะ รายงานจดหมาย ใบปะหน้านะคะ ได้หมดเลยนะคะ อ่าส่วนอันนี้นะคะเป็นโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ เป็นโปรแกรมตารางการคำนวณนะคะ เหมาะกับการ คิดคำนวณได้หลายแบบนะคะ เดี๋ยววันนี้จะเป็นเกี่ยวกับตารางนะคะ เหมือนในแบบฝึกหัดนะคะ อ่านี่เป็นโปรแกรม PowerPoint ไว้นำเสนอเรื่องราวต่างๆนะคะ หรือว่าเป็นการฉายสไลด์นั่นเองนะคะ อ่าส่วนอันนี้จะเป็นที่มีอยู่ใน Google Sheet เป็นรูปแบบออนไลน์นะคะ มี Google Sheet Google Doc Google Slide นะคะ แล้วก็ Google Form นะคะ Google Calendar นะคะ หรือว่า Google Drive นะคะ อ่า อันนี้จะเป็นลูกเต๋านะคะ ที่ให้นักเรียนช่วยกันประดิษฐ์เนาะ